อืม
น้ำกกโขงออกมาเยอะแยะเลย
เท่าเก
ว่ายังไงล่ะอาอึง
อยากได้น้ำส้มหน่อย
น้ำส้มอยู่ไหน
อันนี้เป๊ปซี่ใช่ไหมเนี่ย
เป๊ปซี่อยู่ไหน
สักขวดหน่อย
อะไรเป๊ปซี่
ไม่มีให้ชิมหน่อยเหรอ
อะไรซิม
โอ้ยพูดแล้วก็ขี้ถี่จังเลยขี้เหนียวจังเลยเนี่ยเอามาบริการสักโจกหน่อย
มันไม่ใช่แนวชิมมันไม่ใช่แนวชิม
พูดแล้วก็หวงพูดแล้วก็หวง มาสักจอกสิเนี่ยเอาน้ำมะพร้าวอ่อนนี่ก็ได้เนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวอ่อนมันไม่ใช่น้ำเป๊ปซี่มันไม่ใช่แนวชิม
พูดแล้วทำไมขี้ถี่อย่างนี้เลยเป็นเท่าเกนะ
โอ้ยยองอย่างนั้น
ไม่กินหลายปานนั้นดอกเครื่องขวดก็พอไปใส่น้ำแข็งให้หน่อย
คำมันบรูเรื่องอย่างกะยามาซื้อบานานะบ่เข้าใจอย่างมันสิมาชิมจังไหน
โอ้ยมีน้ำส้มตาเสียก็มีด้วย
อ้าวบัดว่าไปแล้วน้ำส้มตาเสียบัดว่า
<laughs> น่าอร่อยจังเลยเท่าแก่
มานี่สิพามาบังอันนี้
ดูอะไร
โดยตรง
ดูอะไรดูอะไร
เขาควักมานี่
ดูอะไร
นี่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของว่าโดยตรง
เออ อะไรเหรอ
ซื้อสิบแถมหนึ่ง
นี่ ซื้อสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
ใช่ เจ็ดสิบห้าบาท
น้ำ น้ำกรดหยอดขี้ยางตาช้างดีเจ
ตาช้างดีเจ
ตาช้างดีเจซื้อสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
ซื้อสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็คโดยดีเจวุฒิสุดแสดง
เออ รับประกันคุณภาพโดยดีเจวุฒิสุดสแนน
หยดปุ๊บแข็งปั๊บหยดปั๊บแข็งปุ๊บมันของดีเจวุฒิเลย
ผู้ใดมีปัญหาเรื่องความแข็งไหนมาเอากดช้างดีเจไป
ต้องขอเข้าห้องน้ำจะเข้าก่อนก็สนะ
เป็นยังไง
บ่แข็งปานไหน
อย่าไปหยอดพิษอันดิ
เป็นยัง
หยอดพิษอันบ่แข็งนี่จะเปียแทนเด้ มันเป็นแนวสำหรับหยอดยางเด้นี่นี่ละพี่น้องเกษตรกร
กลับมาเมียงเลย
บ่เมียงเลย
กลับมาเมียงเลยไข่พี่น้องไทยเลยนะ
พี่น้องเกษตรกรไทยเมียงเลยแล้วอย่าลืมเด็ดขาดกันยอดขี้ยางนะอย่าลืมใช้น้ำกรดช้างดีเจ
นำโกดสร้างดีเจ
เออ
โดยดีเจวุฒิสุดสแนน
โปรโมชั่นช่วงนี้โปรโมชั่นช่วงนี้
เท่าไหร่
ซื้อสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
โอ้เอาให้ค่อยแน่ซะนะ
เอาจะแพ็ค
ค่อยเอาแพ็คหนึ่ง
เอาแถมสิบแพ็ค
เอากันนี่นะเอาแพ็คที่มันแทบนี่นะ
เอาบอนะ จะต้องซื้อสิบแพ็คก่อนเขาจะอีแถม
เออนั่นละค่อยจะเอาอันแถมนี่นะ
เออพ่อใหญ่นี่ยังมาว่าจะนี้มันนี่ไปแถมได้จะได้จะประทานได้เชื่อ
เอา ข้อสิมกับบ่ให้สิมข้ออันแถมกับบ่ให้แถม
โอ้ยสิมศาสนาพอเปิดสิมซะ ก็มาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรว่า
ถ้าสนใจมาที่ร้านไร่ทามการเกษตรบ้านไร่ทาม
เออ แมนแมนแมน
แล้วก็ร้านขวัญใจเกษตรทางทางเลยถนนเลยเชียงคาน
ถูกต้อง
แล้วก็ร้าน เคมีเกษตรทั่วๆไป
ฝากไว้
ท่านเข้าไปแล้วให้ถามเอา
กดสร้างดีเจ
โกดสางดีเจ
สิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
โดยดีเจวุฒิสุดคะแนนดีเจวุฒิอันนั้นเป็นดีเจอันนี้เป็นเจดี
สุดคะแนน เออ เอาเนี่ยเป็นทอเป็นแนวเสกระดูกหนึ่ง สะโพกคนหัวก็ลูกว่าบับ โอ้ยเป็นบทสบายใจให้จุก
พาไปซื้ออันนั้นหน่อย
อ่า
ไปร้านดีเจวุฒิไปดูของของเยอะๆเลย
เออของเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าประเภทน้ำกรดนี่อย่าลืมกดช้างดีเจนะเออ
จ้ะ
นี่ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปเราจะดูอะไร
คนดำให้ดำนามีแล้วเว้ยป่มีเฮานี่เอาไปดำนาซอย
เนี่ย
เออเนี่ย
ผู้เบามีแต่หน้าตาดีๆก็นั่นนะมีแต่รูปหล่อๆกำลังผู้นักแข็งแรงอู้พอปวดเสียโซ่ความผู้นักผู้เบาน้อยนะ
เออ บ่ธรรมดา ผู้จัดการนั่งหัวขวัญซักอยู่ผู้จัดการ ลำดับต่อไป
เจ๊ เจ๊ ซื้อยาฆ่าหญ้าหน่อย
เออ ดูดซึมดูดซึม
ซื้อยาฆ่าหญ้าให้บ่าวให้ใต้หน่อย
กินแล้วผอม
เป็นตาชุดใจด้วย
มันไม่มีจังว่าพ่อบอ ไม่ได้ทันได้ล้างทองบ่จ้า โอ้
เป็นตาได้ใจแต่ว่า
น่าว่าไปที่ทั่วกินแล้วผอมพอนะ
ยาฆ่าหญ้ากินแล้วพร้อม
ผู้ใคร
อ
ดูดซึมอันนี้อย่างฮะนะ
ื ม
ดูดซึมกึ่งเผาไหม้
เอาดูดซึมกึ่งเผาไหม
ดูดซึมกึ่งเผาไหม
มันมีดูดซึมกึ่งเผาไหม
จ้า
แล้วก็ดูดซึม
ดูดซึมไล่ยี่ห้อไล่บริษัทนำกันครับผมเปอร์เซ็นต์เต็มไก่โคเซียสสี่สิบแปดกับสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เต็มบ่เคยเอายาอ่อนๆเอ็นมาไข่
ดูดซึม เออ เออ เออเออ เออเออเออ
ยาฆ่าหญ้าร้านดีเกี่ยวบนในแห้งแห้งจังแห้งบ่แห้งคือจะหล่อนย่างไก่ปลาหญ้าซื่อๆหญ้ากะยูบลงรถพี่น้อง
แม่น
<laughs> ขาเสาไต่เสาขาแรงไต่แรงมนต์ผ้ามาซักอันได้จารถ
แม่น
เนาะพอเอา
ว่าจะถือแกลอนยาค้ายาไปละกาให้เวทารถแนวยานะเอาให้ด้วย
เออ
ยาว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 เป็นหยัง
เออ เอาหญ้ามันให้เนี่ย
โอ้ยว่ามันเป็นหยัง
คำเตือน คำเตือน
เออ
ห้ามซิมก่อนฉีด
เออ
ถ้าท่านซิมท่านจะมีโอกาสได้ฉีด
เออเพราะว่าท่านจะ
ซักตายอยู่โรงพยาบาลคุณ
คำเตือนห้ามชิมก่อนฉีดเออมันไม่ใช่แนวชิมนะ
เออ เออ
อย่าไปชิม
จ้า
บางคนบางคนบอกไม่มั่นใจไอ้แจะดูได้ไหม
อะไรคะแจะ
เอาแจะชิมไง
โอ้
มันปลาร้าน่ะมันเราชิมปลาร้าน่ะ
บ้านนอกจังแจะดูได้ไหม
บัดภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ภาคกลางเขาเรียกว่าเตะไง
เอาไม่ใช่เจะเหรอ
โอ้ยเวยเฮย
ไม่เข้าใจเนาะ
ของเราเยอะแยะมากมายพูดคลิปเดียวไม่จบ
เออ เออ
คลิปต่อไปเราจะมาโฆษณาต่อ
แมน น่าจะนำเสนอต่อไปคลิปต่อไปเจอกันนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอบัคุณแบบใหม่พัชรีสิขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ